ตอนที่ 2689 ภายในสวนสนหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบ หลี่เคอเอ๋อกับเอ็กซ์ควิซิตกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะหิน พวกเธอดูจะกำลังตกอยู่ในสภาวะสับสน เจ้าคิดเกี่ยวกับข้อบกพร่องของวิชาใต้นภาได้หรือยัง เอ็กซ์ควิซิตถามขณะที่มองไปที่หลี่เคอเอ๋อ หลี่เคอเอ๋อส่ายหัว แล้วพี่ล่ะ เอ็กซ์ควิซิตส่ายหัวเช่นเดียวกัน เธอขมวดคิ้วและพูด สำหรับพวกเรา ตัวใหม่คือหนทางสำหรับการได้รับความเข้าใจใหม่ๆ แต่ทว่าพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือสำหรับการเรียนรู้ สถานการณ์ของพวกเราในตอนนี้ทั้งดีและแย่ ในด้านบวกคือพวกเราได้เรียนรู้อะไรมากมายจากฮันเซนและเขาจะช่วยให้พวกเราได้รู้สึกว่าจิตใจที่ทรงพลังนั้นเป็นยังไง เขาจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพวกเรา แต่ถ้าพวกเราเอาแต่เรียนรู้ตามเขาเพียงอย่างเดียว พวกเราก็แค่ก๊อปปี้ความก้าวหน้าของเขาเท่านั้น พวกเราจะเป็นแค่ของเลียนแบบ และไม่สำคัญว่าพวกเราจะพยายามทำตามสิ่งที่เขาทำมากสักแค่ไหน พวกเราก็ไม่มีวันได้ผลลัพธ์เดียวกับที่เขาบรรลุ เส้นทางที่พวกเราก้าวไปนั้นจะต้องนำไปสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวไหม พวกเราจำเป็นต้องบุกเบิกเส้นทางของตัวเอง แต่ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้มันดูจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆ หลี่เคอเอ๋อรีบพูดขึ้นมา แต่จิตใจของฮันเซินแข็งแกร่งเกินไป ด้วยระดับของพวกเรา พวกเราไม่มีทางระบุข้อบกพร่องของเขาได้ ความจริงที่พวกเราพูดแบบนั้นออกมาถือเป็นอะไรที่แย่อย่างไม่ต้องสงสัย เขาควรจะเป็นตัวใหม่ของพวกเรา ไม่ใช่พวกเราเป็นตัวใหม่ของเขา ถ้าฮันเซินสร้างทัศนคติกับพวกเราว่าไม่อาจจะก้าวข้ามเขาไปได้ แบบนั้นพวกเราก็ถูกกำจัดโดยเขาเรียบร้อยแล้ว เอ็กซ์ควิซิตพูดด้วยสีหน้าจริงจัง ถ้าอย่างนั้น พี่คิดว่าพวกเราควรจะทำยังไงดีหลี่เคอเอ๋อไม่สามารถคิดเกี่ยวกับหนทางแก้ปัญหานี้ได้ ถ้าหันเซินสร้างภาพของความไร้เทียมทานที่ลบไม่ออกกับพวกเธอ แบบนั้นพวกเธอก็จะอยู่ใต้เงาของเขาไปตลอดกาล นั่นไม่ใช่ตัวใหม่ที่พวกเธอแสวงหา ฮันเซินจำเป็นต้องพ่ายแพ้สักครั้ง ความพ่ายแพ้คือหนทางเดียวที่จะลบล้างภาพความไร้เทียมทานของเขาออกไปจากหัวใจของพวกเรา เอ็กซ์ควิซิตพูด แต่เชลก็ยังพ่ายแพ้ต่อเขา ข้าไม่คิดว่าจะมีตัวใหม่คนไหนที่จะต่อกรกับเขาได้ หลี่เคอเอ๋อมองเอ็กซ์ควิซิตด้วยความสับสน เธอไม่แน่ใจว่าพี่สาวของเธอหมายถึงอะไร ทำไมถึงคิดว่ามันต้องเป็นตัวใหม่ที่จะทำให้เขาพ่ายแพ้ล่ะ ตอนนี้ฮันเซนได้อันดับที่หนึ่งในการประลอง แบบนั้นเขาควรจะไปที่เจลเดอมอนฮอลล์ เขาจะเริ่มฝึกฝนที่นั่น อย่างแรกมันจะช่วยเขาในการฝึกฝนอย่างมาก อย่างที่สองเขาคงจะถูกบดขยี้ เมื่อเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เขาก็จะสูญเสียความมั่นใจและความอวดดีไป อย่างที่สาม มันจะทำให้ทัศนคติที่พวกเรามีต่อเขาเปลี่ยนไป พวกเราจะไม่มองเขาเป็นคนที่ไร้เทียมทานอีกต่อไป ถ้าพวกเราเห็นเขาพ่ายแพ้ เอ็กซ์ควิซิตพูด นี่เป็นไอเดียที่ดีมากๆ ตอนนี้พวกเรารีบไปสมัครเข้าสู่เจลเดมอนฮอลให้กับเขากัน ผู้อาวุโสโอเพนสกายได้รับผลประโยชน์จากหันเซินดังนั้นข้าเชื่อว่าเขาจะไม่ปฏิเสธคำขอเข้าร่วมของหันเซินหลี่เคอเอ๋อตอบอย่างดีใจ หันเซินและเป่าเอ๋อยังคงตกปลาอยู่ที่ทะเลสาบอันเดอร์เวิลด์หลี่เคอเอ๋อมอบเส้นไหมอันเดอร์เวิลด์ให้กับเป่าเอ๋อดังนั้นหันเซินไม่จำเป็นต้องผลัดกันตกปลากับเธออีกต่อไป แต่หันเซินยังคงรู้สึกหดหู่ หลังจากที่เขาตกคัมภีร์นภาอัมพันธ์ขึ้นมาได้ ของอย่างอื่นที่เขาดึงขึ้นมาจากทะเลสาบก็เป็นขยะทั้งนั้น ชุดเกราะขึ้นสนิม และอาวุธที่หักเป็นภาพที่เห็นบ่อยๆ เขายังตกได้แม้กระทั่งเศษของรูปปั้นที่แตกหรืออะไรทำนองนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แย่เป็นพิเศษ ในครั้งนั้นหลังจากที่เส้นไหม Underworld ของเขากระตุก เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นบางสิ่งที่หนักมากๆ นั่นทำให้เขาสันนิษฐานไปทันทีว่ามันต้องเป็นบางสิ่งที่มหัศจรรย์ เขาใช้เวลาอยู่ครึ่งวันเพื่อที่จะดึงมันขึ้นมา แต่หลังจากที่เขาดึงมันขึ้นมาได้ เขาก็เห็นว่ามันเป็นแค่รูปปั้นขาขาดที่สูง3 เมตร ในบางครั้งเป่าเอ๋อสามารถตกชิ้นอัญมณีขึ้นมาได้ แต่หันเซินไม่รู้ว่าพวกมันเอาไว้ใช้ทำอะไร ตลอดเวลาที่พวกเขาตกปลากันอยู่นั้น หมูทั้ง16ตัวก็ยังคงตามติดเป่าเอ๋อ พวกมันกินขนมที่เป่าเอ๋อมอบให้กับพวกมันอยู่เป็นประจำ แต่พวกมันไม่โตขึ้นเลยสักนิดเดียว พวกมันแต่ละตัวยังคงมีขนาดเท่ากำปั้น พวกมันดูตัวเล็กน่ารัก แต่หันเซินคิดว่าพวกมันไร้ประโยชน์ ถ้าพวกมันไม่ได้ใช้เวลาในการกินและนอน พวกมันก็แค่ตามหลังเป่าเอ๋อไปไหนมาไหนแค่นั้น พ่อ มานี่เร็ว หนูตกบางสิ่งได้ มันหนักมากๆ จู่ๆเป่าเอ๋อก็พูดขึ้นมา หันเซินรีบเข้ามาหาเธอและช่วยเธอดึงเส้นไหม Underworld ขึ้นมา เขารู้สึกว่ามันเป็นบางสิ่งที่หนักมากจริงๆนั่นแหละ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่อยู่ปลายสายคือภูเขาลูกน้อยๆ หันเซินและเป่าเอ๋อใช้พละกำลังทั้งหมดเพื่อพยายามดึงเส้นไหม Underworld ขึ้นมาจากทะเลสาบ หลังจากที่ดึงอยู่สักพักใหญ่ๆ ในที่สุดพวกเขาก็เห็นบางสิ่งค่อยๆขึ้นมาจากก้อนเมฆ พวกเขาเห็นส่วนมุมสี่มุมของมันโผล่ขึ้นมาจากเมฆหมอก นี่มันอะไรกัน หันเซินตกใจในตอนที่ได้เห็นมัน จากที่มองเห็นหันเซินสามารถบอกได้ว่ามันเป็นวัตถุที่ทำขึ้นมาจากทองแดง ขณะที่วัตถุทองแดงนั้นค่อยๆถูกดึงขึ้นมา มันก็ปรากฏให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่นานหันเซินก็เห็นว่าวัตถุที่โผล่ขึ้นมานั้นเป็นหัวของรูปปั้นแกะ และมันไม่ใช่เพียงแค่หัวแกะแค่ตัวเดียว ทั้งสี่มุมของวัตถุเป็นหัวของแกะ สิ่งนี้ดูเหมือนกับลูกบาศก์สี่แกะ หันเซินคิดกับตัวเองในตอนที่วัตถุทองแดงปรากฏขึ้นมาให้เห็น ทันใดนั้นเสียงขาดของบางสิ่งดังขึ้นมา ถึงแม้วัตถุทองแดงจะเกือบถูกดึงขึ้นมาจากทะเลสาบแล้ว แต่การดึงก็ถูกหยุดไป เส้นไหม Underworld ที่ตกมันขึ้นมาได้นั้นขาด หันเซินมองดูลูกบาศก์สี่แกะจมกลับลงไปในเมฆหมอก เขาไม่รู้ว่ามันเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า แต่เขาเห็นว่าหัวของแกะทั้งสี่หัวดูเหมือนจะยิ้มอย่างแปลกๆให้กับเขา ขณะที่วัตถุทองแดงนั้นจมกลับลงไป หันเซินจ้องทะเลสาบด้วยความสับสน นี่เป็นครั้งแรกที่เส้นไหม Underworld ขาดง่ายๆแบบนี้ หันเซินและเป่าเอ๋อตกปลาด้วยเส้นไหม Underworld หลายต่อหลายครั้ง แต่เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หันเซินอยากจะไปถามกับหลี่เคอเอ๋อและเอ็กซ์ควิซิตแต่พวกเธอยังคงไม่กลับมา ด้วยเหตุนั้นหันเซินไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นนอกจากตกปลาต่อไป มันผ่านมาหลายวันแล้ว กุนซือไว้น่าจะส่งข่าวกลับมาได้แล้ว เราควรจะขอให้หลี่เคอเอ๋อพาเราไปที่ทะเลทรายนั่นอีกครั้งนะ หันเซินพูดกับตัวเองขณะที่ตกปลาต่อไป เขารู้สึกตื่นเต้นเกี่ยวกับคัมภีร์นภาอัมพันธ์ที่ตกขึ้นมาได้ หันเซินไม่จำเป็นต้องฝึกวิชาจีโนประหลาดนั่น เขาแค่ต้องใช้วิชาโลหิตชีพจรอย่างกลับตาลปัตรเท่านั้น มันเป็นอะไรที่โชคดีขนาดไหน ที่เขาจะเจอวิชาจีโนใหม่ง่าย ๆ แบบนี้ หวังว่าคัมภีร์นภาอัมพันธ์จะเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์นะ หันเซินคิดกับตัวเอง แต่หลังจากนั้นจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียกของเป่าเอ๋ออีกครั้ง พ่อ หนูตกบางสิ่งได้อีกแล้ว พ่อรีบมาช่วยหนูดึงมันขึ้นมาที หันเซินเห็นเป่าเอ๋อใช้มือจับเส้นไหม Underworld ไว้อย่างแน่น เธอดูพยายามดึงอย่างสุดแรง ดูเหมือนว่าเส้นไหม Underworld จะตกบางสิ่งที่หนักอึ้งขึ้นมาได้เหมือนกับก่อนหน้านี้ หันเซินรีบเข้าไปช่วยเป่าเอ๋อดึงเส้นไหม Underworld ขึ้นมา ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เธอตกได้ในครั้งนี้ มันหนักยิ่งกว่าลูกบาศก์สี่แกเสียอีก หันเซินและเป่าเอ๋อต่อสู้กับน้ำหนักที่มหาศาล มันเหมือนกับว่ามีพลังบางอย่างกำลังดึงสวนทางกับพวกเขา พวกเขาเริ่มจะจับเส้นไหม Underworld เอาไว้ไม่อยู่ หมูน้อยทั้ง 16 ตัวรีบเข้ามาช่วย พวกมันเรียงแถวกันและใช้ปากงับที่เส้นไหม Underworld เพื่อช่วยพวกหันเซินดึงมันขึ้นมาราวกับเป็นการแข่งขันชักเย่อครั้งใหญ่ คนสองคนและหมู 16 ตัวดึงเส้นไหมอย่างสุดชีวิต หลังจากผ่านไปครึ่งวัน ในที่สุดพวกเขาก็เห็นบางสิ่งขึ้นมาจากทะเลสาบ ในตอนที่ได้เห็นมัน หันเซินก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนขึ้นมา มันเป็นลูกบาศก์สี่แกะอีกแล้ว ตอนที่ 2690 พวกเราตกมันได้อีกแล้ว หันเซินแปลกใจ เขาคิดเกี่ยวกับลูกบาศก์สี่แกะที่ร่วงกลับลงไปด้วยใบหน้ายิ้มๆอย่างน่าขนลุก และมองไปที่หัวของแกะที่ถูกตกขึ้นมา หันเซินผงะด้วยความประหลาดใจ แกะทองแดงนี้มีคิ้วที่ต่ำกว่า และดวงตาก็ปิดอยู่ พวกมันดูเหมือนกับพระสงฆ์ที่กำลังทำสมาธิ พวกมันไม่ได้ยิ้มอย่างน่าขนลุกเหมือนก่อนหน้านี้ นี่สีหน้าของหัวแกะทั้งสี่ต่างไปจากเดิมอย่างนั้นเหรอ หันเซินสงสัยกับตัวเอง หลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมา เส้นไหม Underworld ขาดอีกครั้งหนึ่ง หันเซินมองดูลูกบาศก์สี่แกะจมกลับลงไปอย่างรวดเร็ว ครั้งนี้เขาเห็นหัวแกะทองแดงอย่างชัดเจน ตอนนี้สีหน้าทำสมาธิของพวกมันได้หายไปแล้ว แกะทั้งสี่ยิ้มอย่างน่าขนลุกอีกครั้ง มันเหมือนกับว่าพวกมันหรี่ตาเพื่อมองมาที่พวกเขา เจ้าสิ่งนั้นมันมีชีวิตอย่างนั้นเหรอ หันเซินตั้งคำถามอย่างสงสัย แต่ก่อนที่เขาจะได้ตรวจสอบมันมากกว่านั้น ลูกบาศก์สี่แกะก็หายไปในทะเลสาบอีกครั้งหนึ่ง นี่มันแปลกจริงๆ ทำไมพวกเราถึงตกของสิ่งเดิมได้ถึงสองครั้งติดต่อกัน และทำไมเจ้าสิ่งนั้นถึงดูเหมือนกับว่ามีชีวิต นี่จริงๆแล้วมันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในโลกปฏิสสารด้วยอย่างนั้นเหรอ หันเซินครุ่นคิด เขาไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับทะเลสาบอันเดอร์เวิลด์มากนัก ดังนั้นเขาจะต้องรอให้หลีเคอเอ๋อและเอ็กซ์ควิซิตกลับมา หลังจากนั้นเป่าเอ๋อก็ตกลูกบาศก์สีแกะขึ้นมาได้อีกหลายครั้ง แต่พวกเขาไม่สามารถดึงมันขึ้นมาจากทะเลสาบได้ เส้นไหมอันเดอร์เวิลด์นั้นมักจะขาดซะก่อน และทำให้ลูกบาศก์สีแกะร่วงกลับลงไปในทะเลสาบ ส่วนทางด้านหันเซินเขายังคงตกได้แต่ขยะที่ไร้ประโยชน์ สัญลักษณ์บนรูปปั้นหยกเรืองแสงขึ้นมา และทำให้หันเซินรู้ตัวว่าหลี่เคอเอ๋อกับเอ็กซ์ควิซิตกำลังกลับมา มินานหลังจากนั้นเขาก็เห็นพวกเธอ teleport มาถึงชายฝั่งของทะเลสาบ หันเซินข้าเข้าใจว่าเจ้าอยากจะล่า xenogenetic มาโดยตลอดใช่ไหม พวกเราได้เตรียมสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับเจ้า มันมี xenogenetic ระดับเทพเจ้าขั้น primitive ให้เจ้าล่าได้อย่างปลอดภัย เจ้าจะมีโอกาสได้จัดการ xenogenetic ตามลำพัง หลี่เคอเอ๋อพูดด้วยรอยยิ้ม มันมีสถานที่ดีๆแบบนั้นอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอ ทำไมพวกเจ้าไม่บอกข้าให้เร็วกว่านี้ หันเซินถามขณะที่มองไปที่หลี่เคอเอ๋อด้วยความสงสัย ก่อนการประลองระหว่างตัวไหม มันเป็นสถานที่ที่เจ้าไม่มีสิทธิ์จะเข้าไป แต่ตอนนี้เมื่อเจ้าได้รับอันดับที่หนึ่งในการประลอง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป หลี่เคอเอ๋ออธิบาย แบบนี้นี่เอง หลังจากนั้นหันเซินก็นึกย้อนไปถึงลูกบาศก์สีแกะ เขาก็เลยถามพวกเธอเกี่ยวกับเรื่องนั้น เมื่อพวกเธอได้ยินเรื่องราว ใบหน้าของหลี่เคอเอ๋อและเอ็กซ์ควิซิตก็เปลี่ยนเป็นสีเทา เอ็กซ์ควิซิตมองมาที่หันเซินและถาม ลูกบาศก์สีแกะที่เจ้าตกมาได้ มันมีความสูง 3-4 เมตรใช่ไหม เอ็กซ์ควิซิตเริ่มบรรยายเกี่ยวกับลูกบาศก์สีแกะที่เธอกำลังคิด และปรากฏว่ามันเป็นสิ่งเดียวกับที่หันเซินได้เห็น ใช่ ลูกบาศก์อันนั้นแหละ มันมีปัญหาอย่างนั้นเหรอ หันเซินถามเมื่อสังเกตเห็นสีหน้าของพวกเธอ เขารู้ว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลี่เคอเอ๋อและเอ็กซ์ควิซิตมองหน้ากัน หลังจากนั้นเอ็กซ์ควิซิตก็พูดขึ้นมา ลูกบาศก์สีแกะนั่นเป็นสิ่งที่พวกเราเฟรี่ไฮเคยตกได้มาก่อน หลังจากพูดแบบนั้นเอ็กซ์ควิซิตก็เงียบไป แล้วหลังจากนั้นล่ะ หันเซินถาม ให้ข้าอธิบาย หลี่เคอเอ๋อมองไปที่หันเซินด้วยใบหน้าแปลกๆและพูด คนของพวกเราเคยตกได้ลูกบาศก์สีแกะมาก่อน แต่สิ่งนั้นไม่ใช่ลางของความโชคดี เฟรี่ไฮทุกคนที่ตกลูกบาศก์สีแกะขึ้นมาได้ มักจะประสบกับความโชคร้ายบางอย่าง หันเซินตกใจ เขาขมวดคิ้วและถาม เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา นี่พวกเขาได้รับบาดเจ็บ หรือว่าถูกฆ่าตายอย่างนั้นเหรอ หลี่เคอเอ๋อส่ายหัว พวกเขาไม่ได้บาดเจ็บหรือถูกฆ่า จากประวัติศาสตร์ของเผ่า Very High มันมี Very High 3คนที่ตกลูกบาศก์สี่แกะขึ้นมาได้ หนึ่งในพวกเขาคือผู้ก่อตั้งเผ่านภาและปราสาทนภา นั่นเป็นเรื่องดีไม่ใช่หรอ ทำไมเจ้าถึงบอกว่านั่นเป็นความโชคร้ายล่ะ หันเซินไม่เข้าใจว่าเธอพยายามจะบอกอะไร การสร้างเผ่าพันธุ์หนึ่งที่กลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้นั้นถือเป็นเรื่องดี แบบนั้นทำไมพวกเธอถึงบอกว่านั่นเป็นความโชคร้ายล่ะ หลี่เคอเอ๋อยิ้มแห้งๆและพูดต่อ Very High คนที่สองที่ตกลูกบาศก์สี่แกะขึ้นมาได้นั้น มีบางสิ่งเกิดขึ้นกับเขา มันทำให้เขาฆ่าพ่อแม่ของตัวเอง หลังจากนั้นเขาก็ทรยศเผ่า Very High หลังจากหยุดไปชั่วครู่ หลี่เคอเอ๋อก็พูด คนที่สามที่ตกลูกบาศก์สี่แกะขึ้นมาได้นั้น ขโมยสมบัติที่สำคัญของเผ่า Very High หลังจากนั้นเขาก็หายตัวไป เขาหายตัวไปที่ไหนนั้นไม่มีใครรู้ เจ้าจะบอกว่า Very High คนที่ตกลูกบาศก์สี่แกะขึ้นมาได้ จะทรยศเผ่า Very High อย่างนั้นหรือ ตอนนี้หันเซินเข้าใจแล้วว่าทำไมการตกลูกบาศก์สี่แกะขึ้นมาได้นั้น ถึงเป็นลางของความโชคร้าย ถึงแม้มันจะไม่มีหลักฐาน แต่มันก็มีบันทึกที่ยืนยันว่าลูกบาศก์สี่แกะนั่นเกี่ยวข้องกับทั้งสามคน เอ็กซ์ควิซิตยิ้มแห้งๆ หันเซินไออย่างเก้ๆกังๆ ข้าไม่ใช่คนของเผ่า Very High วันหนึ่งข้าก็จะจากไป นั่นไม่ได้หมายความว่าข้าทรยศพวกเจ้าถูกไหม เอ็กซ์ควิซิตเงียบไปสักพัก หลังจากนั้นเธอก็พูดขึ้นมาว่า Very High ทั้งสามคนเคยตกลูกบาศก์สี่แกะขึ้นมาได้เพียงแค่ครั้งเดียว พวกเขาไม่เคยเห็นมันอีกเลยนับตั้งแต่นั้น แต่เจ้าดูเหมือนจะตกขึ้นมาได้ถึง6ครั้ง ถึงแม้เรื่องการทรยศอาจจะเป็นเพียงแค่การคาดเดา แต่สิ่งนี้ถูกคำนึงว่าเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับเผ่าพันธุ์ของพวกเรา เจ้าและเป่าเอ๋อไม่ควรจะพูดถึงเรื่องที่พวกเจ้าตกลูกบาศก์สี่แกะขึ้นมาได้อีก หันเซินพยักหน้า ในตอนแรกเขาคิดว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ เขาไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันถือเป็นลางร้าย เขาจะไม่พูดถึงสิ่งที่ตกขึ้นมาได้กับใครอีก แต่ถึงจะพูดแบบนั้น เขาก็ไม่ได้รู้จักใครคนอื่นในเผ่า Very High ดังนั้น ถึงแม้เขาอยากจะบอกใครสักคน มันก็ไม่มีใครที่เขาสามารถบอกได้ ไปกันเถอะ พวกเจ้าทั้งคู่ควรจะไปจากทะเลสาบ Underworld สักพัก เอ็กซ์ควิซิตพูดกับพวกเขา หลังจากนั้นเธอก็ teleport หันเซินและเป่าเอ๋อออกไปจากทะเลสาบ หันเซินถามหลี่เคอเอ๋อเกี่ยวกับสถานที่ที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไป มันเป็นสถานที่ที่ถูกรู้จักกันในชื่อ Jail Demon Hall และเขาก็ถามเกี่ยวกับ Xenogenetic ที่สามารถล่าได้ เขาได้รู้ว่าสถานที่แห่งนั้นเคยเป็นเพียงแค่ถ้ำถ้ำหนึ่ง แต่เผ่า Very High ได้สร้างปราสาทขึ้นบนถ้ำถ้ำนั้น แต่การสร้างสิ่งก่อสร้างนั่นว่าปราสาทอาจเป็นอะไรที่ผิดไปหน่อย ในความจริงแล้วมันเหมือนกับคุกมากกว่า มันมีซีโนเจเนอิกตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในถ้ำใต้เจลเดมอนฮอลมาเป็นเวลายาวนาน ซีโนเจเนอิกตัวนี้ขาดพลังที่จะหนีออกมาจากคุก แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันก็ได้เรียนรู้วิธีการสร้างร่างโคลนที่จะเข้าไปในปราสาทที่อยู่เหนือถ้ำได้สำเร็จ ร่างโคลนที่ถูกสร้างขึ้นเป็นระดับเทพเจ้าขั้นพริมิทีฟ เผ่าเฟอรี่ไฮนั้นจำเป็นต้องส่งคนไปในเจลเดมอนฮอลเป็นระยะระยะ เพื่อฆ่าร่างโคลน และทำให้แน่ใจว่าซีโนเจเนอิกตัวนั้นจะหนีออกมาไม่ได้ หลี่เคอเอ๋อและเอ็กซ์ควิซิตได้จัดการเรื่องเอกสารการขออนุญาตเข้าไปล่าในเจลเดมอนฮอลเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เมื่อคำขอของพวกเธอได้รับการอนุมัติ หันเซินก็ได้รับโอกาสให้ล่าซีโนเจเนอิกระดับเทพเจ้าตามลำพัง ซีโนเจเนอิกระดับเทพเจ้าขั้นพริมิทีฟอย่างนั้นหรือ เราควรจะทดสอบพลังของเซตอพอลโลกับมัน และเรายังจะได้รับยีนซีโนเจเนอิกมาด้วย นั่นเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกถึงสองตัว หันเซินคิดอย่างมีความสุข วิญญาณอสูรเสื้อคลุมวิญญาณราชานกยูงและธนูงูหกคอนั้น ไม่ใช่สิ่งที่หันเซินจะนำออกมาใช้ได้ ขณะที่หลี่เคอเอ๋อหรือเอ็กซ์ควิซิตยังอยู่รอบๆ เขาไม่อยากให้พวกเธอรู้สึกตัวว่า วิญญาณอสูรและสมบัติซีโนเจเนอิกนั้นแตกต่างกัน เซตอพอลโลที่เขาได้รับมาใหม่นี้ จะช่วยเหลือหันเซินอย่างมากในการเก็บความลับของเขา พวกเขาทั้งสี่เดินทางไปที่เจลเดมอนฮอลที่นั่นหลี่เคอเอ๋อรับตัวเป่าเอ๋อจากหันเซินเพื่อให้เขาเข้าไปล่าในเจลเดมอนฮอลตามลำพัง พวกเธอจะรอคอยอยู่ด้านนอก หันเซินไม่ได้หวาดระแวงอะไร เขาคิดว่าพวกเธอแค่ต้องการจะได้รับประสบการณ์การต่อสู้ของเขามากขึ้น และนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเธอขอให้เขาไปฆ่าร่างโคลนของซีโนเจเนอิก ด้วยเหตุนั้นหันเซินจึงเปิดประตูเข้าไปสู่เจลเดมอนฮอลอย่างไม่ลังเล สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ